สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PADASEA Channel สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องงามยามดีแล้วกันหลังจากที่ซีไม่ได้อัดคลิปมานานมากๆแล้วเนาะก็คือซีก็มีอัดคลิปเกี่ยวกับแนะนำ Introduction IELTS ไป แล้วก็คลิปสาระเกี่ยวกับ JIPP เนาะว่าเราสมัคร Admission JIPP ยังไง ซึ่งก็ได้รับ feedback มาอย่างดีเลยนะ ก็มีน้อง JIPP 12 หลายคนที่ได้คำแนะนำวิธีการเลือกสอบเข้า admission JIPP มาแล้วก็ได้เป็นรุ่นน้องซีเรียบร้อยนะในเรียบร้อยแล้วใน JIPP 12 นั่นเอง ทีนี้ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่รุ่นน้อง JIPP 13 กำลังจะเตรียมตัว ดูเรื่องของคะแนน SAT แล้วก็ IELTS เนาะดังนั้นเนี่ยก็มีรุ่นน้องหลายคนก็เริ่ม ทักแชทมาถามแล้วก็ถามข้อสงสัยต่างๆ เกี่ยวกับการยื่นคะแนนการสอบสัมภาษณ์มากขึ้น ซึ่งซีก็ได้รับคำถามแบบมีหลายคำถามที่หลายคนสงสัยกันเยอะแล้วก็ถามกันมาก็ค่อนข้างก็ซ้ำกันเยอะอยู่ ดังนั้นเนี่ยซีก็เลยคิดว่าซีจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ เป็นการตอบคำถามแล้วก็ คลายข้อสงสัยของหลายๆคนด้วยเนาะเผื่อมีคนอื่นที่ยังสงสัยอีก แต่ว่าเขายังไม่ได้คำตอบก็จะได้ดูคลิปนี้แล้วก็ กระจ่างแจ้งไปเลยนั่นเองโอเค ก็คำถามที่พบบ่อยนะคะในคลิปนี้เราจะมาพูดในเรื่องของคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับ JIPP นั่นเอง JIPP Admission โอเคคำถามแรกเลยนะ เรามาเริ่มที่คำถามแรกคำถามถามว่าคะแนน SAT เท่าไหร่ถึงจะ safe คะแนน SAT เนี่ยจริงๆแล้วคนส่วนมากจากตอนนี้นะที่รู้สึกว่าก็ได้ยินสถานที่กวดวิชาหลายที่ แล้วก็จากรุ่นน้องเหมือนกันว่าคะแนน SAT เนี่ยมันจะถ้าอยากจะให้ safe แล้วติดเลยอ่ะก็คือ 1,300 ขึ้นไป แล้วก็คะแนน IELTS อ่ะก็ 6.5 เนาะมันก็ขั้นต่ำก็แบบ 1,300 ขึ้นไปแล้ว IELTS 6.5 ก็คือน่าจะมีโอกาสติดสูงมากๆ อย่างของซีเนี่ยซียื่นไป SAT 1,370 แล้วก็ IELTS 6.5 แต่ทีนี้ซีก็เคยได้ยินมาว่าคนที่ติด JIPP เนี่ย คือบางทีอาจจะได้คะแนน SAT น้อย เช่นแบบอาจจะได้ 1,240 แต่ได้ IELTS 7 หรือ IELTS 7.5 อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็เขาก็ติดเหมือนกันนะ คะแนนที่อาจารย์เขาใช้ในการคำนวณหรือรับเด็กเข้าเนี่ย ก็คือจะแบ่งไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยคือ SAT 50% IELTS 25% แล้วก็สัมภาษณ์ 25% ทีนี้มันก็เลยจะมาในคำถามต่อมาที่น้องๆหลายคนสงสัยว่าพี่คะแล้วสัมภาษณ์อ่ะมันยากมากน้อยแค่ไหน การสัมภาษณ์ของ JIPP เนี่ย ในรุ่นเราเนาะที่เป็น JIPP 11 แล้วตอนนั้นอ่ะก็คือโควิดมันเพิ่งระบาดแบบไม่แรงมาก ตอนนั้นเราสัมภาษณ์ประมาณช่วง มกราหรือกุมภาของปี 2020นะใช่ ประมาณปีต้นมกราของ 2020 เนี่ย ก็ได้ไปสัมภาษณ์เนาะ สัมภาษณ์แบบ onsite คำถามส่วนมากที่อาจารย์ถามอ่ะ ก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับแบบ self introduction อ่ะ เราคือใคร เรามาจากโรงเรียนไหน แล้วอาจารย์เขาก็จะถามคำถามเกี่ยวกับคณะที่เราควรจะรู้ เช่น รู้ใช่ไหมว่า JIPP เรียนหนัก รู้ใช่ไหมว่าค่าเทอม JIPP แพงนะ รู้ใช่ไหมว่า มีการเราอะถ้าเราเรียน JIPP จะมีการแลกเปลี่ยนไปที่ UQ นะ แลกเปลี่ยนเทอมไหนถึงเทอมไหน คำตอบก็คือปี 3 เทอม 1 ถึงปี 4 เทอม 1 ก็คือเรียน 3 เทอมที่ UQ ด้วยกัน ก็คือไปออสเตรเลีย ถ้าโควิดไม่มี แล้วก็ อาจารย์ก็จะถามเกี่ยวกับ เรื่องของ เหตุผลว่าทำไมคุณถึงเลือก JIPP คือมันจะมีประเด็นนี้สำหรับใครที่ยื่นคณะเผื่อไปหลายๆคณะ ก็คือว่าคนที่ยื่นไปหลายๆคณะจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์ JIPP เขารู้นะ เหมือนอาจารย์คณะอื่นๆเขาก็รู้เหมือนกันว่าเด็กคนนี้ ยื่นคณะไหนไปบ้าง ดังนั้นก็จะมีบางคนที่ได้รับคำถามมาว่าแบบ คุณยื่นเผื่อสำรองไว้ไหม ก็เลือกตอบแล้วกันว่าจะแบบ จะจริงใจไปเลยแบบว่ายื่นไปหลายคณะนะ หรือจะตอบ ว่า ฉันยื่นคณะนี้คณะเดียว แต่จริงๆซีแนะนำว่าให้บอกจริงใจไปเลยดีกว่าว่าเรายื่นหลายคณะนะ อะไรแบบนี้ ทีนี้อาจารย์เขาก็จะมีคำถามต่อว่าแบบทำไมถึงลองมายื่น JIPP ล่ะ ทำไมถึงเลือก JIPP อะไรแบบนี้ ไอ้ตรงนี้แหละก็เป็น key point สำคัญที่เราควรที่จะเอาใจอาจารย์ หมายถึงว่า ก็เป็นการโชว์ว่าเราอะอยากที่จะเรียนจิตวิทยาจุฬาแบบอินเตอร์จริงๆ อะไรอย่างนี้ คือเหมือนอาจารย์เขาก็จะมีคำถามประมาณว่า แล้วทำไมต้องเป็น JIPP อินเตอร์ล่ะ JIPP ภาคไทยไม่ได้ หมายถึงว่าจิตวิทยาภาคไทยไม่ได้เหรอ มันแตกต่างกันยังไง อันนี้ก็ควรเป็นหนึ่งในคำถามที่น้องๆหลายคน แบบเตรียมคำตอบเผื่อไว้ก็ดี อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ทีนี้พอพูดถึง part ของส่วนสัมภาษณ์เนี่ย ก็คือก็จะมีคนหลายคนถามว่า แล้วพี่คะportfolio จำเป็นไหมคะพี่ สำหรับซีนะที่ซีไปสัมภาษณ์ onsite ซีอะไม่ได้เอา portfolio ไปเลย ถามว่าทำไว้ไหมทำแต่ว่า มันแบบทำส่งอาจารย์เฉยๆอะส่งอาจารย์สมัยมัธยมอะไรเงี้ยวิชาคอมพิวเตอร์ แต่ ของ JIPP เราไม่รู้ว่าเราจะ เอาอะไรมาแนบให้มันดูแบบว่าเฮ้ยฉันแบบว่ารู้เลขจิตวิทยาเยอะแยะอะไรเงี้ยคือเราก็เลยแบบไปแต่ตัวละกัน เพราะว่าเหมือน portfolio มันไม่ใช่ requirement เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับคณะอื่นๆที่ได้ยินมานะ พวกอินด้าอะไรเงี้ยที่เขาจะ ค่อนข้าง strict เรื่องของการสัมภาษณ์แล้วก็ portfolio แต่อย่างประสบการณ์ของซีก็คือซีไปตัวเปล่าๆไปตัวเปล่าๆเลย แล้วก็ตอบคำถาม อาจารย์ถามอะไรมาตอบกลับไป ถามอะไรมาตอบกลับไป ถามว่าเอาทำ port ได้ไหมทำได้ มีเพื่อนคนหนึ่งที่ซีอะสัมภาษณ์ติดๆกับซีเลย แล้วก็เราก็แลก contact กันไว้ เพื่อนเขาก็ทำ portfolio มา แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่าเนี่ยเอา portfolio อะยื่นให้อาจารย์ อาจารย์ดูไม่ถึง 5 วิ และอาจารย์ก็คืนกลับมาแล้ว ดังนั้นหมายความว่าอาจารย์เขาไม่ได้แบบให้ความสำคัญเรื่องของ portfolio เท่าไหร่ จริงๆเหมือนเขาพยายามที่จะดูเรื่องของ passion ของเรา หรือว่าแบบความอยากความตั้งใจของเราจริงๆว่าเฮ้ยเราอยากจะเรียนจิตวิทยาอินเตอร์แล้วจะอยู่จนครบ 4 ปีนะ เพราะมันก็มีหลายกรณีที่เด็กยื่นเข้า JIPP มาแค่ว่าโอเคฉันจะสำรองไว้เฉยๆแบบอาจจะเรียนปีนี้ปีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยซิ่วไปคณะอื่นอะไรเงี้ยเหมือนอาจารย์เขามันก็เท่ากับว่าเหมือนคณะเขาก็จะขาดจำนวนเด็กที่เรียนจบจากคณะเขามันก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาก็พยายามที่อยากจะ make sure ว่าเด็กที่เข้ามาเรียนกับเขาเนี่ยที่เขารับมาจะอยู่กับเขาตลอดครบ 4 ปีอะไรประมาณนี้ ดังนั้นนี่คือ keyword สำคัญเลยในการที่จะสัมภาษณ์เนาะก็พยายามโชว์ passion ออกมาเยอะๆ ใช่ แต่ช่วงสัมภาษณ์หลังจากที่เราตอบคำถามกันใช่ไหม ตอบคำถามพวก Q&A แบบว่าแนะนำตัวเองอะไรอย่างนี้ทำไมถึงอยากเข้า JIPP blah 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 ต่อมาก็จะเป็น part ของparagraph exam เขาจะมีบทความมาให้เป็น passage เกี่ยวกับจิตวิทยานั่นแหละ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า น้องๆไม่จำเป็นต้องมีความรู้จิตวิทยา เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ มันมีน้องหลายคนที่ถามมาเหมือนกันว่าพี่คะหนูแบบติวสัมภาษณ์ดีไหม หรือแบบหนูควรติวสัมภาษณ์ไหมในการที่จะเข้า JIPP อะไรอย่างเงี้ย คือส่วนตัวซีรู้สึกว่าไม่จำเป็นเพราะว่าซีก็ไม่ได้ติว แล้วก็ติดมาได้ <laughs> คำถามเขาอะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย คิดว่าน่าจะไม่เกินจากที่ซีได้บอกไป แล้วก็ซีอะมีเขียนรีวิวไว้ในเด็กดีเนาะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ว่ารายละเอียดของการสัมภาษณ์เป็นยังไง แล้วก็บทความที่อาจารย์อะให้มาอ่านอะเป็นยังไง มันก็จะเป็นเหมือนกับ passage เกี่ยวกับจิตวิทยามาให้เราอ่านในระยะเวลาที่จำกัดอาจจะสัก 15 นาที แล้วก็เขียนคำตอบว่า เช่น คุณคิดว่ามันจะประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้ไง ช่วยสรุป keyword หรือว่าใจความสำคัญของบทความนี้ได้ไหม อะไรประมาณนี้ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องมีความรู้จิตวิทยาพื้นฐานเลย แต่คือถ้าน้องมีมันก็เป็นประโยชน์ของน้องที่แบบว่าเผื่ออาจารย์เขาถามว่ามันจะต่อยอดได้ยังไง น้องอาจจะเอาความรู้ที่มีมาเชื่อมโยงกันก็ได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าน้องมีเนาะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่เคยเรียนวิชาเกี่ยวกับจิตวิทยามาก่อนเลยในสมัยมัธยมอย่างเราอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ปัญหา it's okay คำถามต่อมาที่มีน้องหลายคนก็ถามมาเหมือนกันก็คือสังคมใน JIPP เป็นยังไงบ้างคะ สังคมใน JIPP หรอสำหรับของเราชนะ ก็คือมันโอเคนะ เรื่องของวิชาเรียนอะวิชาเรียนมันก็อาจจะมีหนักตามตัววิชาอยู่แล้ว แต่ว่าอาจารย์ด้วยอาจารย์ที่เขาแบบเรียนจบจิตวิทยามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความเข้าใจแบบ นิสิตมากประมาณนึงแบบบางทีก็ถ้าสมมติงานเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย หลายวิชาเขาสั่งมาแบบพร้อมๆกันหรือ deadline มันใกล้ๆกันหรือเป็นช่วงชนใกล้สอบอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็จะมีการประนีประนอมหรือพยายามปรับวันให้เราไม่ต้องแบบเครียดเกินไปหรือต้องมานอนดึกเพื่อที่จะแบบ ปั่นงานให้เสร็จอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็จะมีความผ่อนปรนอยู่บ้างก็แบบเข้าใจเด็กนิสิตดีส่วนสังคมที่ในกรณีของเพื่อนๆรอบข้างนะก็คือเพื่อนๆน่ารักมันก็จะมีการเป็นอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นแหละเพราะว่าเราต้องทำงานเป็นกลุ่มเนาะก็กลุ่ม5คนกลุ่ม7คนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เพื่อนๆโดยรวมก็คือน่ารักนิสัยดีทุกคนแต่ก็ต้องขอบอกก่อนว่าด้วยความที่ซีก็เข้าJIPP 11มาในช่วงที่โควิดเริ่มระบาดเนาะ โอกาสที่ได้ไปคณะมีประมาณ 3-4 ครั้งเองที่แบบได้ไปเจอเพื่อนๆแล้วตอนที่ได้ไปเจอเพื่อนอ่ะก็คือเป็น ช่วงสอบ ดังนั้นเราก็ไม่มีสติที่จะมาแบบ Hi เพื่อนเราชื่อซีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีดังนั้นเราก็จะแบบจำหน้าเพื่อนผ่านการเรียนออนไลน์แทนหลายคนก็อาจจะแบบรู้จักกันผ่านแบบพวก Discord อย่างนี้แล้วก็แบบสร้าง community ขึ้นมาแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็จะรู้จักกันมากขึ้นแต่เอาจริงๆก็คือยันตอนเนี้ยที่ซีอยู่ปี2เทอม1แล้วใช่ไหม ก็ยังรู้จักเพื่อนไม่ครบทุกคนเลยหมายถึงว่ายังไม่ได้พูดคุยหรือทักทายอีกหลายๆคนในJIPPเลย ก็จะมีกลุ่มที่ทักทายอยู่บ้างแล้วบ้างอยู่แล้วแต่ว่าก็จะมี อีกกลุ่มหนึ่งที่ซีก็ยังไม่ได้ไปทักทายเหมือนกันแต่ว่าถ้าได้มีโอกาสไป onsite เมื่อไหร่ก็อาจจะหาจังหวะไปทักทายแล้วก็แนะนำตัวจะได้รู้จักเพื่อนทั้งรุ่นสักทีเนาะ สาธุ <laughs> มันก็จะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งเนาะ ที่ ด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์โควิด-19 แล้วเราก็ออกนอกประเทศไม่ได้ดังนั้นมันก็เลยมีคำถามจาก น้องๆว่าพี่คะแล้วตอนเนี้ย สำหรับพี่ปี3อย่างเงี้ยที่ตามหลักแล้วอ่ะเขาต้องไปออสเตรเลียใช่ไหม แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนคะเขาทำอะไรอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็คือตอนนี้พี่ๆปี3ก็เรียนที่ UQ นะเรียน UQ แบบออนไลน์ก็คือตัวอยู่ไทยแต่ว่า เรียนคลาสออนไลน์ผ่าน Zoom ผ่านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าค่าเทอมลดไหม จากที่ได้ยินข่าวมาก็คือมีลดให้แต่ลดแบบนิดเดียวจริงๆคือ ค่าเทอมของที่ UQ อ่ะมันเทอมละ 17,000 แล้วก็ไอตัว3หน่วยมันคือ XXX อ่ะคือเหมือนมันอาจจะมีการแปรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผันเหรอ มีการแปรผันอยู่ตลอดเวลาดังนั้นมันก็เลยเป็นประมาณ 17,000 ออสเตรเลียดอลลาร์หรือ AUD แล้วถ้าแปลงเป็นไทยก็ประมาณ 400,000 กว่าบาท 400,000 ถึง 450,000 ประมาณช่วงนี้ ดังนั้นน่ะ ก็คือเหมือนเห็นพี่เขาบอกว่าก็ลดไปไม่เยอะอะแบบอาจจะหลักหมื่น เอง เออ ค่าเทอม 450,000แต่ลดไปหมื่นหนึ่งนิดๆอะก็เหมือนถ้าเทียบก็มันก็แอบไม่คุ้มเหมือนกัน ถ้า เราได้ไปออสเตรเลียแล้วเราก็ได้ไปแบบ ได้มีประสบการณ์ได้มีบรรยากาศไปอยู่ที่ออสเตรเลียเนาะก็ตอนนี้พี่ๆปี3ก็เรียนออนไลน์อยู่นะคะ ตัวอยู่ไทยแต่ว่าเรียน ที่เรียนออนไลน์ผ่านที่ออสตามเวลาออส ดังนั้นมันก็มีเหมือนกันก็คือด้วยความที่ออสเตรเลียเวลาเขาไวกว่าเราใช่ไหม ดังนั้นมันจะมีแบบบางวิชาที่เริ่มเช้า และพี่ๆปี3ก็ต้องตื่นตีห้าเน้นย้ำตีห้าฉันก็ช็อกเหมือนกันตีห้าในการที่จะมาเรียนออนไลน์กับ ชาวออสเตรเลียนะฮะ ดังนั้น ก็สถานการณ์ รุ่นพี่ปี3แล้วก็ปี4เทอม1เนาะที่เรียนJIPPตอนนี้ก็คือตัวอยู่ไทยค่ะ <laughs> ใช่ก็รอติดตามต่อไปว่าถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วจะเป็นยังไง แต่ก็เหมือนได้ยินข่าวมาว่าพี่ๆปี3เขาจริงๆเขาก็มีวีซ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าประเทศเปิดมหาลัยเปิดก็พร้อมที่จะเดินทางไปเรียนที่นั่นเสมอ ก็คือพี่ๆเขาเตรียมตัวอยู่ตลอด ก็ไว้ติดตามดูอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงอะเนาะ โอเค มีคำถามอะไรอีกไหมนะ เอาเป็นว่า มันก็น่าจะประมาณนี้คำถามน้องๆที่ถามมา ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกัน ประมาณ 3-4 คำถาม หรือ 5 คำถามก็ไม่รู้ ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้าJIPPหรือว่าสนใจเข้าJIPPเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็PADASEA Channel ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปที่มีสาระถ้าซีว่างแล้วเดี๋ยวซีจะมา ทำคลิปใหม่แล้วกันเนาะทำคลิปเพิ่มเติมสาระดีๆเกี่ยวกับJIPPหรือว่าเป็นการเตรียมตัว SAT หรือ IELTS เนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับน้องๆJIPP 13 ก็สู้ๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหลือเวลาอีก3 เดือน 2 เดือน ประมาณ 2 เดือนก็ fighting นะคะ อดทนนิดนึง เหนื่อยครั้งนี้แล้วก็เราจะได้สบายใจแล้วก็ได้ติดในคณะที่เราชอบจริงๆเนาะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ส่วนน้องJIPP 12 นะยังเสียดายที่แบบไม่ได้ทำคลิปแบบว่า welcome อะไร แต่ว่าเราก็ได้เจอกันในค่ายรับน้องสามภพแล้วเนาะ ก็ว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า ขออัดคลิปเพิ่มนิดนึงอ่ะ สำหรับน้องๆJIPP 12นะคะ พี่ก็ขอยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการเนาะแบบ congratulations all of you guys that you did so great in admission and you pass it and you become my junior in year one, and I hope that all of you guys in JIPP 12 will have a nice experience in year one and the year later. Yes, and wish you guys all the best. And for me, I'm รุ่นพี่ JIPP 11. Hope you guys have a great day and yeah, have a great experience. ยินดีต้อนรับน้องๆที่เป็นจิตวิทยาภาคไทยด้วยนะคะ ที่ได้เข้ามาเป็นรุ่นน้องไซพี20 เย้ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆ